สวัสดีครับ ผมบอล Inside Material EP นี้ ผมพามาชมร้านขายของตกแต่งบ้านโคมไฟเฟอร์นิเจอร์ครบจบในที่เดียว ที่มีให้เลือกมากกว่า 50,000 รายการ บนพื้นที่โชว์รูมกว่า 144 ตารางเมตร วันนี้ผมจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ตามผมไปชมกับ Yfactory ครับ ภายในร้านนะครับก็จะมีทั้งโคมไฟเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่ง เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันนะครับ ว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้าง มาดูอย่างผนังนี้นะครับ ก็จะเป็นผนังที่เป็นไฟติดกำแพง ผมว่าสไตล์มัน loft ๆหน่อยนะครับ ถ้าใครจะแต่งบ้านหรือแต่งคอนโดแนวนี้ผมว่าผนังเนี้ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นที่ทับกระดาษนะครับ หรือแบบวางทับบนหนังสือก็ได้เป็นพ็อปนะครับ อันนี้ก็เป็นหินอ่อนจริงเนาะราคาก็ที่เขาติดไว้ก็คือ 1,500 บาท แต่ว่าตอนนี้ร้านเขามีโปรอยู่ลด 40% นะครับ กล่องพวกนี้ผมว่าก็สวยดีนะครับ เพราะว่ากล่องพวกนี้เขามาเป็นเซตคู่ ตรงนี้จะวางไว้ที่ชั้นที่เราวางหนังสือหรือของตกแต่ง ผมว่าตรงนี้ได้เลย พวกนี้ก็เป็นโซนแจกันที่ สีค่อนข้างพาสเทลหน่อยนะครับ อันนี้ผมว่าสีก็สวยดีสีออกชมพูพาสเทลพาสเทลนะครับ อันนี้ติดป้ายไว้ที่ 1,400มาถึงโซนนี้โซนนี้จะเป็นโคมไฟห้อยมั่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ สีขาวขอดูราคาหน่อย ราคา 3,500 นะครับ ตัวนี้ก็มีลดราคาอีกนะครับ ไม่ได้มีแต่โคมไฟกับของตกแต่งอย่างเดียวนะครับ ร้านนี้ก็มีขายพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วย มีเข้ามาในโซนนี้ด้วยนะครับ จริงๆเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้กับมุมห้องในโซนไหน อย่างตรงนี้ก็มีพวกรูปงานภาพด้วยนะครับ อันนี้ราคา 1,200 ครับรูปภาพพร้อมกรอบสีดำ จากโซนนี้ก็ยังมีของตกแต่งแล้วก็มีไฟห้อยต่างๆนะครับ อาจจะดูหลากหลายหน่อย โซนนู้นจะเป็นโซนแบบไฟห้อยรอบๆหน่อย โซนนี้ก็จะออกดู luxury ขึ้นหน่อยนะครับ มีที่เป็นโคมใสโคมแก้วอยู่นะครับ ผมว่าแจกันอันนี้สวยดีนะครับ มันไม่ได้เป็นแจกันแก้วที่เรียบๆ มันมีแบบเป็นปุ่มยื่นออกมา ผมว่าเวลาเราปักดอกไม้นะครับ ผมว่ามันจะดูสวย อย่างอันนี้ราคา 1,600 นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่สีออกจะดำแล้วก็สีเงินนะครับ อันนี้ก็ทั้ง loft ทั้งวินเทจก็แต่งเข้าหมดนะครับ อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเกมก็เป็น OX ก็ผมเอาไปไว้ที่โต๊ะกลางนะครับ ของลูกค้าก็ได้ ก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนสีทองทองนะครับ ก็เขาก็จะจัดรวมอยู่ในหมวดอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ โคมไฟแบบนี้ก็ดูวินเทจดีเนาะ มาดูซอยนี้กันบ้างนะครับ ซอยนี้ก็มีหมอนโอ้มีให้เลือกนะครับ หมอนตกแต่งที่เราวางไว้ที่โซฟานะครับ มีก็หลายแบบเหมือนกัน เซตนี้ก็สีสวยนะครับ สีออกเปลือกมังคุดหน่อยเนาะสีม่วงๆครับ พวกสตูก็มีนะครับ สตูพวกนี้เราจะวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับ หรือจะไว้ตกแต่งอยู่ข้างโซฟาก็ได้ มีหลากหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ มีทั้งเป็นหนังแล้วก็เป็นผ้านะครับ โอ้รถเข็นนี้ก็เก๋ดีครับ เป็นโซน แจกันแก้วที่เป็นสีๆนะครับ ไฟตั้งพื้นก็มีนะครับ พวกนี้เราจะจัดวางไว้อยู่แบบข้างโซฟานะครับ หรือข้างเตียงได้ไฟตั้งพื้น หมอนที่เป็นทรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยตามแบบ Pinterest ที่วางไปที่บนโซฟานะครับ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งก็ได้นะครับ เอาไว้กอดก็ได้เนาะ มีหลากหลายสีสันเลยนะครับ มีทั้งเทาชมพูเขียวนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นไฟห้อยอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับ เป็นโทนสีออกทองทองหน่อยนะครับ สีทองตัดด้วยแก้วนะครับ ผมว่าทรงประมาณนี้ก็ modern luxury ก็เข้าอยู่นะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับ จะเป็นโซน outdoor ที่มีทั้งโต๊ะเก้าอี้นะครับ ที่อยู่ outdoor ได้ แล้วก็ด้านล่างยังมีโซนที่เป็นกระจกนะครับ หลากหลายแบบนะครับ จากที่ผมได้เดินดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยิบแล้วไปจ่ายตังค์ดูว่าราคาที่ลด 40% หรือว่ามากกว่า 40% แล้วเนี่ย ราคาจะเหลือประมาณที่เท่าไหร่ แล้ววันนี้ผมจะได้กี่ชิ้นกลับบ้าน ไปดูกันครับ เซตนี้ที่ผมเลือกนะครับ ก็ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 1,700 บาท ราคาที่ลดแล้วเนี่ยจะเหลือ 6,420 นะครับ ก็โอ้โหผมว่าราคากำลังดีเลยนะครับ ใครหาของช่วงนี้ผมว่ารีบมาเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ของมาหลายรายการเลยนะครับ เป็นของตกแต่งล้วนๆเลย ก็ที่นี่นะครับมีลด 40% อยู่นะครับ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยลดถึง 80% เลยนะครับ ใครมาเส้นแถวเกษตรนวมินทร์แวะมาที่นี่ได้นะครับ ก็ที่นี่เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ปิดวันอาทิตย์ 1 วัน ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมฝากพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กด Subscribe ให้ผมที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว Inside Material EP หน้า ผมจะพาไปชมวัสดุของตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมใน EP หน้า ขอบคุณครับ